สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่า ที่นี่เป็นดินแดนที่แห้งแล้งนอกเหนือจากพลังชีวิตในระยะไกลและกลิ่นหอมแล้ว ไม่มีพืชมากมายนักทุกอย่างในบริเวณใกล้เคียงแห้งแล้ง และโดดเดี่ยว กระดูกสองสามชิ้นถูกบดขยี้อยู่ภายใต้ฝ่าเท้าเขาสิ่งเหล่านี้เป็นกระดูกของสิ่งมีชีวิตอมตะแม้ว่าพวกมันจะมีความมันวาวเล็กน้อยแต่พวกมันก็เริ่มที่จะสลายตัวไปแล้ว ซื่อหาวระมัดระวังอย่างยิ่งเขารู้ว่าสถานที่แห่งนี้อันตรายเพียงใด ด้านหลังนก ตัวนั้นยังคงเฝ้ามองดินแดนแห่งความตายนี้อยู่ห่างร่างกายที่มีความยาวหลายจ้างของมันปล่อยคลื่นแสงปีศาจออกมาดวงตาที่มุ่งร้ายจ้องมองซื่อหาวอย่างต่อเนื่อง นกปีศาจรอคอยที่จะได้เห็นบางอย่างกำลังเกิดขึ้นแต่รู้สึกหวาดกลัวอารมณ์ของมันซับซ้อนราวกับว่ามันต้องการให้ซื่อหาวสัมผัสอะไรบางอย่างได้ ซื่อหาวหันกลับมามองจากนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างเฉียบขาดเนื่องจากเขาไม่มีทางเลือกอื่น ทำได้แค่เดินหน้าต่อไปสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ทุกคนทุกแห่งซื่อหาวมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายของเขาโดยไม่หยุดพัก บริเวณใกล้เคียงพื้นดินเป็นทุ่งหญ้าขนาดเล็กไม่มีใบหญ้างอกขึ้นมาพื้นดินแข็งและเป็นดินแดง เข้มราวกับว่ามันชุ่มไปด้วยเลือด ในขณะเดียวกันจากระยะไกลมีสันเขาตัดผ่านเขียวชุ่มสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นวิ่งไปมา เหมือนเด็กซนๆเล่ร่อนไปตามฐานภูเขา ตุ๊กตาโสมทองสมุนไพรหงบินดอกมังกรม้วนน้ำลายเสือหาวกำลังไหลออกมาแม้เขาจะยังอยู่ห่างไกลแต่ก็ไม่มีอะไรสามารถหลบซ่อนในหลังจากที่เขาเปิดใช้งานดวงตาสวรรค์ยาขั้นเทพเหล่านี้เป็นจริง จำนวนของมันไม่ได้น้อยเลยจริงๆนี่เป็นสิ่งเดียวที่บันทึกโบราณ นับ พันนานาเนี่ยถึงยาทั้งหมดในเทือกเขาแห่งนี้ซึ่งพวกมันมีคุณค่าอย่างอัศจรรย์ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นเพียงแค่กวาดสายตาคร่าวๆซื้อหาวก็นับได้เก้าต้นแล้วเป็นเพราะมัน มุดเข้ามุดออกนับจากพื้นดินวิ่งไปทุกหนทุกที่มันยากจะบอกว่ามีกี่ต้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาค้นพบ จนถึงตอนนี้ก็น่าจะ น่าประหลาดใจพอสมควรแล้วในที่อื่นเขาจะสามารถเห็นยาศักดิ์สิทธิ์เก้าต้นได้ที่ไหนต้นเดียวก็หายากมากแล้วเป็นเพราะต้นยาศักดิ์สิทธิ์ขั้นเทพจะกินแก่นแท้ของดินเซียนทั้งหมดดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะปลูกพวกมันสองต้นได้ในที่เดียวกันอย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ ได้โค่นล้มเหตุผลปกติโดยสิ้นเชิง นี่เป็นเพียงพื้นที่ หนึ่งของเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตแห่งนี้ อย่าบอกนะว่าที่นี่มียาศักดิ์สิทธิ์หลายสิบถึงร้อยกว่าต้นซื่อหาวสงสัยไม่เช่นนั้นเทือกเขา นี้จะมีชื่อแบบนี้ได้อย่างไรเขาเริ่มก้าวไปข้างหน้าเพราะยาขั้นเทพได้พัฒนาสติปัญญามานานแล้วและมีสติสัมปชัญญะของตัวเองพวกมันจะระมัดระวังอย่างมากพวกมันจะหลบหนีหากมีอันตราย ในที่สุดเขาก็เข้าใกล้ขอบเขตของพื้นที่นี้และกำลังจะออกจากสถานที่นี้ที่แห้งแล้งนี้ไปเขาเดินลงจากสันเขาอันเขียวชุ่มยาศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นยังคงไม่รู้สึกตัวและยังคงเล่นอยู่เสือหาวรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยจนแทบไม่สามารถหยุดตัวเองจากการกระทำได้เป็นเพราะยาศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เหมือนเด็กๆหัวเราะคิกคักและ กระโดด นะไปมา ต่อหน้าเขา มีต้นโสมโบราณที่มี สีทองทั้งตัวอ้วนน่ากิน มากใบหน้าของมันมีหนวดเขาอยู่ไม่น้อยนี่คือโสมทองคำ ที่มีชีวิตมานานหลาย สิบล้านปี กลิ่นหอมชนิดนี้แทรกซึมเข้าสู่ภายในหัวใจ ของคนคนหนึ่ง อย่างลึกซึ้งทำให้ทั้งกาย รู้สึกสบายใจ ปลอดโปร่งและสดชื่นอีกด้านหนึ่งมีสมุนไพรสีแดงเมื่อเลือดรูปร่างดูเหมือนหงไฟกำลังกางปีกออกมาปลุกสายฝนศักดิ์สิทธิ์ขณะที่มันเคลื่อนไหวมันก็วิ่งเหยาะๆสวยงามอย่างมากแน่นอนว่ากลิ่นสมุนไพรของมันก็เข้มข้นมากเช่นกันสิ่งนี้ทำให้ผู้คน เต็มไปด้วยความปรารถนาอย่างแท้จริงซื้อหาบนทันใดนั้นเขาก็ออกแรงวิ่งไปข้างหน้ายิ่งไปกว่านั้น ยังใช้ถ้ำสวรรค์หนึ่งเดียว เตรียม นะเตรียมที่จะลงมือจับพวกมันเขาจะ ไปทางภูเขาอันล้ำค่านี้ได้อย่างไรหากไม่คว้ามาสักแปดต้นสิบต้น เขาไม่ทำลายยาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ทำลายรากของพวกมันแม้ในขณะที่เขาต้องการพวกมันจะไม่ฆ่าไก่เพื่อเอาไข่เพราะมันเป็นการดีกว่าที่จะเลี้ยงไก่ไว้เอง แต่เขาสามารถจับยาศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ได้หรือไม่ ซื่อหาวค่อนข้างมั่นใจด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาควรจะปราบปรามพวกมันได้ง่ายๆเป็นผลให้ดวงตาของเขาลุกโชติช่วงอย่างรุนแรงราวกับว่าเขาได้เห็นฉากของยาศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นตกอยู่ในกำมือของเขาแล้ว อย่างไรก็ตามในเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ เกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่างทันใดนั้นดินแดนแห่งนี้ก็เปล่งประกายส่องแสงออกมาคลื่นพลังแปลกๆทำให้เวลาและอากาศบิดเบี้ยวเป็นผลให้ร่างกายซือหาวสั่นสะเทือนอย่างมากจากนั้นพื้นดินที่แห้งแล้งอย่างสิ้นเชิงก็มีรอยแตกขนาดใหญ่ปรากฏหินหนืดไหลออกมาด้านนอกหมู่เสียงวัวร้องดังขึ้นเขย่าท้องฟ้าเบื้องบนและปัตตภีเบื้องล่างทำให้ความว่างเปล่าพังทลายนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอย่างยิ่ง แม้แต่ใครบางคนที่มีพลังมากกว่าซือหาวแทบจะทำให้ร่างกายเขาแหลกเหลวสลายคลื่นเสียงประเภทนี้มีความรุนแรงอย่างอัศจรรย์เสียงคำรามของวัวป่าเถื่อนนี้เพียงพอจะเขย่าผู้เชี่ยวชาญจนตายโดยตรง นี่คือวัวสีทองที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาจากเนื้อหนังจริงๆแต่หล่อหลอมมาจากทองคำเสียนร่างกายของมันเจิดจรัสในระดับที่ไม่อาจจินตนาการได้ยิ่งไปกว่านั้นยังมีรัศมีอันทรงพลังแผ่ออกมาอย่าง น่ากลัว ทองคำเสียน สุริยคาต เสือหาวอดไม่ได้จะข้ามควรออกมาเขารีบถอยห่าง อย่างรวดเร็วเขารู้สึกว่าหนังศีรษะเขาเริ่มชาด้านเขาลงเอยด้วยการเจอแบบนี้จริงๆในความเป็นจริงแล้ววัวทองคำตัวนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากประมาณ จ้างเดียวเท่านั้นแต่พลังของมันมีมากเกินพอจะทำให้ทุกคนมองข้ามขนาดของมันไป ในโลกนี้มีทองคำเซียนแห่งความว่างเปล่าทองคำเซียนมืด ทองคำเซียนเจ็ดสีและวัตถุที่ เซียนที่ไม่มีใครนะครับได้อีกหลายชนิดทองคำเซียนสุริยคาตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นวัตถุชั้นเซียนตามปกติแล้วมีขนาดเท่าเล็บมือก็ถือว่ามีค่าอย่างมหาศาลมากต้องเข้าใจว่าทองคำเซียนชิ้นหนึ่งขนาดเท่ากำปั้นนั้นเพียงพอแล้วสำหรับคนที่เสี่ยงชีวิตเพื่อแย่งชิงมันมาอย่างไรก็ตามถึงจะมีชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่นี่วัวทองคำตัวนี้มีขนาดจ้างหนึ่งเหมือนสิ่งที่อยู่ในจินตนาการเท่านั้นมันมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับขั้วมาตาแท้จริงที่จะปรับแต่งมันกลายเป็นอาวุธขนาดใหญ่โดยไม่ต้องกลัวว่าจะขาดวัตถุ เสือหาวรีบถอนตัวออกไปแต่วัวทองคำตัวนี้กำลังไล่ตามเขาอย่างไม่ลดละร่างกายปลดปล่อยไอสังหารออกมาเป็นจำนวนมาก มันคือสิ่งมีชีวิตเสือหาวตื่นตระหนกนี่ไม่ใช่หุ่นเชิดที่ถูกสร้างขึ้น แต่เป็นสิ่งมีชีวิต อย่างแท้จริงทองคำเซียนได้พัฒนาความรู้สึกกลายเป็นสิ่งมีชีวิต นี่คือสิ่งที่ปรากฏ ในตำนานเท่านั้น อย่างไรก็ตามเขาเห็นมันแล้วที่นี่นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอย่างแน่นอนต่อให้มีความแข็งแกร่งระดับคู่สูงสุดก็ยังคง ต้องปวดหัวกับมัน ในความเป็นจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซือหาวพบสิ่งมีชีวิตระดับทองคำเซียน ล่าสุดที่เขาเห็นมันมันมีลักษณะผ้ามัวเกินไปจนไม่สามารถมั่นใจได้ว่า มันคืออสูรทองคำเซียนหรือไม่ ย้อนกลับไปตอนที่เขาอยู่ในสามพันแคว้น เขาเคยเข้าไปในถ้ำโบราณกับชีเต้าหลิน และค้นพบสิ่งมีชีวิตทองคำเซียนเจ็ดสี อย่างไรก็ตามในเวลานั้นพวกเขาหลบหนีอย่างรวดเร็วในขณะที่สิ่งมีชีวิตระดับทองคำเซียนนั้น ไม่ได้ไล่ตามพวกเขาออกสู่โลกภายนอกมิฉะนั้นพวกเขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้สถานการณ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงสิ่งมีชีวิตตัวนี้มีความเป็นปริปักษ์อย่างชัดเจนมันปลดปล่อยเสียงคำรามออกมาอย่างป่าเถื่อนและต้องการที่จะระเบิดเขาให้ตาย เสือหาวพยายามหลบหนีอย่างต่อเนื่องทั้งเปลี่ยนทิศทางไปมาแต่ก็ยังไม่สามารถสลัดวัวประหลาดตัวนี้พ้น วัวทองคำเซียนคำรามทำพื้นดินถล่มไปถิวแถบยิ่งไปกว่านั้น ภูเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป ก็แตกเป็นเสียงเศษซากปรักหักพังกระจายออกไปหลายร้อยลี้เสือหาวรีบบินหลบหนี นะครับขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีตอนนี้เขาไม่สนใจยาขั้นเทพอะไรทั้งสิ้นชีวิตของเขาสำคัญที่สุดและขณะนี้มันตกอยู่ในอันตรายอย่างมากความแข็งแกร่งของวัวทองคำตัวนี้อยู่ในระดับลึกล้ำเหนือล้น แต่ว่าสติปัญญาของมันไม่ได้มีมากมายอะไร ไม่เช่นนั้นเขาคงตายไปแล้ว เป็นเพราะเหตุนี้การรับรู้การต่อสู้ของมันจึงไม่แข็งแกร่งเพียงพอสัญชาตญาณดั้งเดิมที่ทำให้มันต้องการฆ่าซือหาวเพื่อปกป้องดินแดน และยาขั้นเทพเหล่านั้นอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเช่นนี้มันยังคงน่ากลัวอย่างยิ่งเพราะว่าทองคำเสียนั้นแข็งแกร่งไม่มีสิ่งใดเทียบ ถึงแม้ว่ามันจะมีจะไม่มียานวิเศษอันล้ำค่าแต่หากซือหาวถูกมันพุ่งกระแทกเข้าไปแม้แต่ครั้งเดียวก็เพียงพอจะให้วิญญาณดั้งเดิมเขาดับสูญไปในทันที เสือหาวรู้สึกปวดหัวอย่างมากแม้จะไม่มีสติปัญญาอะไรมากมาย แต่ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถจัดการได้ร่างกายของวัวทองคำตัวนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้แม้ว่ามันจะยืนอยู่ เฉยๆ ปล่อยให้เสือหาวโจมตียานวิเศษ ทั้งหมดตลอดเวลา ก็ไม่มีทางที่จะสร้างแม้แต่รอยขีดข่วน สักวันหนึ่ง ข้าจะกลับมา เจ้าจะสามารถทำตัวชั่วร้ายได้เฉพาะตอนนี้ เท่านั้นรอข้ากลับมาแล้วข้าจะแก้แค้นให้สมสะให้สาสมใจซื่อหาวตะโกนเขารีบวิ่ง หนีสุดชีวิตโดยไม่สนใจทุกอย่างอย่างไรก็ตามวัวป่าเถื่อนตัวนี้น่าเกรงขามเกินไป มันรวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ก่อตัวเป็นเส้นทางสีทองพุ่งตรงไปหาซื่อหาว หนีมาทางนี้มีคนบอกทิศทางให้ซื่อหาวโดยไม่คาดคิดทำให้เขาตกตะลึงอย่างมากแต่เขาไม่มีเวลาคิดนานได้แต่พุ่งไปตามทิศทางของเสียงนั้นหลังจากนั้นไม่นานเขาก็สงบลง นั่นคือต้นไม้โบราณที่มีความเจิดจรัสอย่างไม่น่าเชื่อ ความสว่างสดใสของมันเต็มไปด้วยปานมงคลนี่คือต้นไม้เทพารักษ์แห่งสวรรค์ที่หยั่งรากลึกตามแนวภูเขามันคือคนที่สนทนากับเขาเองเสือหาวเคยได้ยินยาเซียนเต่าขาวแบกเซียนกล่าวว่าต้นไม้เทพสวรรค์สี่ต้นในโลกนี้ซึ่งเดิมทีพวกมันเป็นต้นเดียวกันแต่แยกออกมาจากกันได้เหตุผลหลายประการกลายเป็นต้นไม้สี่ต้นเมื่อต้นไม้ทั้งสี่รวมเข้าด้วยกันอีกครั้งพวกมันจะเปลี่ยนกลับคือร่างแท้จริงได้อย่างสมบูรณ์เมื่อถึงเวลานั้นพวกมันจะเป็นขั้วมาตากคนหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นความแข็งแกร่งของมันจะมีมากกว่าตอนที่อยู่เพียงต้นเดียวเป็นร้อยเท่า ต้องเข้าใจว่าต้นไม้เสียนั้นหายากมากตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้แทบจะไม่มีให้เห็นเลยในขณะเดียวกันต้นไม้ที่สามารถกลายเป็นขั้วมาตานั้นหายากยิ่งกว่าต้นไม้เทพสวรรค์ทั้งสี่นั้นหลังจากรวมกันแล้วจะกลายเป็นสิ่งที่กล่าว มาข้างต้นซือหาวเคยได้รับต้นไม้เทพแห่งสวรรค์มาก่อนหนึ่งต้นแล้วเลี้ยงดูมันในวังแห่งชีวิตภายในร่างกายอยู่เสมอมันออกผลมานานแล้วแต่ซือหาวไม่เคยใช้พวกมันรอวันที่เขาสามารถรวมทั้งสี่เข้าเป็นหนึ่งเดียว เขาก็จะมีต้นไม้เซียนเป็นของตัวเองในเวลานั้นผลที่มันออกมาจะกลายเป็นผลไม้เซียนมีตำนานระบุว่าผลไม้ชนิดนั้นอาจทำให้คนคนหนึ่ง บรรลุความเป็นอมตะได้โดยตรงเล่ากันว่าที่มันถูกแยกออกเป็นสี่ส่วนเพราะมันท้าทายสวรรค์เกินไปแน่นอนว่าไม่มีข้อพิสูจน์เรื่องนี้มีเพียงตำนานที่เล่าขานออกมาอย่างคลุมเครือซือหาวิ่งตามคำแนะนำของต้นไม้เทพสวรรค์จนในท้ายที่สุดเขาก็ค้นพบว่าคำแนะนำของต้นไม้โบราณสามารถปลดปล่อยเขาจากภัยพิบัติได้ชั่วคราวเท่านั้น เป็นเพราะวัวป่าเถื่อนตัวนี้คลุ้มคลั่งเกินไปมันไล่ตามมาอย่างต่อเนื่องไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยเขาไปง่ายๆ ในสามวันต่อมาซือหาวิ่งด้วยความยากลำบากเกือบตายหลายครั้งและได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะเดียวกันได้เหตุผล สำคัญก็เกิดขึ้นในต่างมิติมีใครบางคนจากเมืองจักรพรรดิทรยศมาอยู่ข้างเรา ข้อมูลนี้แพร่กระจายระหว่างตระกูลราชาบางเผ่าพันธุ์ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย มีใครบางคนกำลังหักหลังเขาต้องการเปิดประตูเมืองจักรพรรดิหรือเป็นอย่างนั้นหรือ หลังจากนั้นไม่นานก็มีการเผยแพร่ข่าวที่เพิ่มเติมทำให้คนรุ่นใหม่ตื่นเต้นโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ที่อยู่ในจุดสูงสุดอย่างเฮ่อจือหมิง ห่วงติดอยู่ในเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถออกมาได้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ข้ามพรมแดนรกร้างว่างเปล่าและเข้าสู่อีกด้านหนึ่งและแจ้งข้อมูลนี้ให้กับพวกเขาทราบโอกาสที่จะล้างความอัปยศของพวกเรามาถึงแล้วพวกเราจะไปรวมตัวกันที่เทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์บุคคลผู้นี้จะไม่มีอยู่ในโลกอีกต่อไป มีคนส่งข้อความมาแจ้งให้เราทราบถึงที่อยู่ของพวกนี้เป็นเรื่องดีจริงๆเราจะต้องฆ่าเขาให้ได้ ด้านต่างมิตินั้นกว้างใหญ่ไพศาลอย่างแท้จริง ใหญ่กว่าเก้าสอนสิบพิภพหลายเท่านี่เป็นสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมพวกมันถึงมีชีวิตมามากมายด้วยเหตุนี้จำนวนบุคคลที่ทรงพลัง ก็มากขึ้นเช่นกัน แก่นแท้ทางจิตวิญญาณนั้นหนาแน่น ภูเขาที่ยิ่งใหญ่ทรงพลังดินแดนลับมากมาย ที่ไม่สามารถก้าวเข้าไปได้ ตามตำนานของพวกเขาเล่ากันว่ามีบุคคลลึกลับที่แข็งแกร่งสุดอาศัยอยู่ในนั้นแต่ไม่มีผู้ใดสามารถพิสูจน์ได้ นี่จึงเป็นดินแดนอมตะที่แท้จริงไม่ใช่ดินแดนเซียนปลอมๆเหมือนของก้าวสวรรค์ สหายเต่าท่านสบายดีหรือ เราได้รับความจริงใจของท่านพวกเรารู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนักสิ่งมีชีวิตทรงพลังเดินออกไปส่งมนุษย์ที่ไล่ตามซื่อหาว ในทะเลทรายลุกลาง ไม่ต้องส่งข้าแล้วข้ายังต้องเดินทางอีกไกลขอลาทุกท่านก่อนคนผู้นั้นตอบอย่างสุภาพ ในอนาคตจะมีโอกาสทำงานร่วมกันอีกมากมายโปรดเก็บกระเบื้องนี้ไว้อย่างดีด้วยนี่คือสิ่งที่ใช้ติดต่อกับจักรพรรดิอู่บรรพบุรุษโบราณของพวกเราท่านกลับไปเถิดตอนนี้จะมีนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของเราคนหนึ่งไปส่งท่านที่ชายแดนสิ่งมีชีวิตตามมิติกล่าวขอบคุณมากมนุษย์คนนั้นยอมรับกระเบื้องเหล็กสีดำนั้นและเก็บมันไว้อย่างระมัดระวัง เป็นเพราะสิ่งนี้เป็นคู่ไม่ดับสูญมอบให้ สหายเต่าไม่จำเป็นต้องทำตัวสุภาพขนาดนั้นโลกของเราทั้งสองจะรวมกันในที่สุดและเมื่อวันนั้นมาถึงพวกเราจะได้ร่วมงานกันอีกครั้งข้าสัญญาว่าจะไม่ลืมน้ำใจของสหายเต่าในครั้งนี้รวมทั้งคนในตระกูลของท่านด้วย สิ่งมีชีวิตตามมิติยิ้มตบไหล่ของเขาเบาๆหากผู้คนจากเมืองจักรพรรดิได้รู้เรื่องพวกเขาต้องตกตะลึงอย่างแน่นอนเพราะผู้ฝึกฝนจากฝั่งของพวกเขาข้ามไปอีกด้านและสนทนาฉันมิตรกับศัตรูการพบกันครั้งนี้ทำให้เด็กน้อยของฝั่งเรามีความสุขแทบขัง พวกเขาหลายคนได้ออกเดินทางไปยังเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์แล้ว สิ่งมีชีวิตตามมิติกล่าวข้าหวังว่าทุกคนทุกอย่างจะราบรื่นขอให้พวกท่านประสบความสำเร็จ และสามารถนำหัวเขามาได้อย่างไรก็ตามข้ายังต้องเตือนเด็กๆเรานั้นว่าข่วงไม่ใช่คนที่จะถูกสังหารได้คนรุ่นเยาว์ไม่กี่คนได้ แก่งนะความแก่งกล้าเขาเนี่ย ข้าประจักษ์มาด้วยสายตาของตัวเองแล้วมนุษย์จากเมืองจักรพรรดิกล่าวด้วยเสียงเคร่งเครียด ไม่ต้องกังวลมีคนรุ่นอาวุโสตามไปอย่างแน่นอนเจ้าหนูข่วงสร้างปัญหามานานเกินไปแล้วคราวนี้เขาต้องถูกสังหารแน่นอนเสียงของสิ่งมีชีวิตในอีกด้านหนึ่งกลายเป็นเย็นชาและตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะให้คนรุ่นอาวุโสลงมือสังหารซื่อหาวได้ นะครับ เมื่อเห็น เป็นนะครับ ต้องบอกเป็นเพราะเมื่อไม่นานมานี้ข่วงได้คว้าชัยชนะยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่องสังหารอัจฉริยะหนุ่มของพวกเขาไปมากมาย จนไม่ทางตอบโต้ได้เด็กรุ่นหลังของพวกเขาต่างโกรธแค้นแต่ไม่กล้าลงมือด้วยความหวาดกลัว จากนั้นมีสัตว์ร้ายโบราณสิบแปดตัวลากรถม้าพาคนคนนั้นไปยังชายแดนลุกลางและปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพอย่างสูงข่วงกำลังจะตายใครบ้างใครอยากมุ่งหน้าไปยังเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์เพื่อชมวาระสุดท้ายของเขาบ้าง ตอนนี้ข่าวเหล่านี้ไม่ใช่ความลับในหมู่คนรุ่นหลังของต่างมิติต่อไปพวกเขาทั้งหมดพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างสนุกเป็นเพราะก่อนหน้านี้ข่วงได้ปลุกความโกลาหลมากเกินไปสังหารพวกเขาจนไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ข้ากลัวว่าเมื่อเราไปถึงที่นั่นมันจะสายเกินไปหัวของข่วงจะถูกตัดออกมาแล้วเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์มีของดีมากมายแต่ภายในมีอันตรายไม่น้อยมันเป็นสถานที่ที่มีคนเข้าไปได้แต่กลับออกมาไม่ได้อย่าบอกนะว่า เพื่อฆ่าข่วงเราต้องเข้าไปในเทือกเขาและเอาชีวิตไปทิ้ง เจ้าคิดมากเกินไปเราแค่เฝ้าดูจากภายนอกเท่านั้น เราจะเข้าไปก็เพื่อประโยชน์อะไร แต่ถ้าเขาซ่อนตัวอยู่ข้างในโดยไม่ออกมาล่ะเราจะทำอย่างไรถ้าอย่างนั้นก็มีเพียงความตายที่รอเขาอยู่สิ่งแปลกประหลาดที่อยู่ในนั้นจะทำให้เขาตายได้อย่างง่ายดายยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่เขาจะไม่ออกมาอย่าง บอกไว้ว่า จะไม่มีใครในหมู่ของพวกเรากล้าติดตามเขาเข้าไปอย่างน้อยพี่ จือหมิงย่อมไม่ยอมตามหลังใครอย่างแน่นอนถึงจะมีหลายคนลังเลแต่ก็มีคนจำนวนมากมุ่งหน้าไปยังเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์ เทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่อันตรายสำหรับผู้ที่เข้าไป หากพวกเขาไม่ได้สัมผัสอะไรเลยและซ่อนตัวเองอย่างเชื่อฟังมีโอกาสแปดในสิบที่จะออกมาได้อย่างมีชีวิต อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขามีเจตนาร้ายต่อยาขั้นเทพพวกเขาจะต้องตายโดยไร้ที่กลบฝังเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้มีตั้งแต่สมัยโบราณเช่นเดียวกับป่าอสูรสวรรค์หลุมฝังศพโบราณทะเลแห่งความตายและสถานที่อื่นแม้ว่าจะพูดในเชิงเปรียบเทียบแล้ว มันไม่ใช่สถานที่อันตรายที่สุดแต่ก็ยังคงลึกลับอย่างยิ่ง ในช่วงสองสามวันนี้เทือกเขาไม่สามารถสงบลงได้เสียงวัวที่สั่นสะเทือนท้องฟ้าเทือกเขาหลายแห่งถูกถล่มลงมาภายในหนองน้ำร่างกายของซือหาวเต็มไปด้วยเลือดร่างกายเขากำลังจะแตกออกเป็นชิ้นๆเขาหายใจหนักและมีปัญหาอย่างมากวัวทองคำตัวนั้นไม่ยอมแพ้จนกว่าเขาจะสิ้นลมหายใจ ยิ่งไปกว่านั้น วัวตัวนั้นวิ่งเร็วเกินไปเพราะมันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ไร้ขอบเขต เพียงแค่การเคลื่อนไหวแบบสุ่มๆใดๆก็สามารถทำลายข้อจำกัดของโลกได้ หากไม่ใช่เพราะสติปัญญาของมันมีไม่มากพอและยังไม่เติบโตเต็มที่อย่างแท้จริงชีวิตของเขาคงสูญสิ้นไปนานแล้ว นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมซือหาวถึงมีโอกาสหลบหนีมาหลายวันเขาเห็นแล้วว่าวัวทองคำตัวยาวเท่านี้น่ากลัวยิ่งกว่าผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังเสียอีก เขาใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมหลายครั้งรวมทั้ง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ๆ ทำให้สัตว์ร้ายเสียสมาธิไปบ่อยครั้ง ด้วยวิธีนี้เขาจึง รอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งแล้วครั้งเล่า เขา พักฟื้นตัวชั่วขณะแล้วค่อย ขยับอีกครั้งเป็นเพราะว่าเขารู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆวัวทองคำตัวนั้นกลับมาอีกครั้งแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหลบหนีมันพ้นดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงมองโอกาสต่อไปเพื่อรักษาชีวิตของเขาเอง คราวนี้ซือหาวไม่ได้รอคอยอยู่บนพื้นดินอีกต่อไปแต่เขารีบมุดลงดินโดยตรงโดยปล่อยการโจมตีลงใต้ดินทำให้เส้นเลือดพิภพจำนวนมากแตกออกเขากำลังมองหา นกปีศาจจากเมื่อสองสามนะครับ เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยเจอแล้วซือหาวกล่าวยังมีความสุขเขาพ่นเลือดที่ไหลซึมออกมาจากปากเพราะแรงกดดันจากด้านหลังมากเกินไปเขาสามารถมองเห็นการระเบิดของแสงสีทองพุ่งไปข้างหน้าอย่างรุนแรงเพียงแค่ความผันผวนเพียงเล็กเดียวก็ทำให้ซือหาวหวั่นไหวจนถึงจุดที่เขาเซไปเซมาและกากโลหิตออกมาอย่างต่อเนื่อง ใต้ดินราวกับว่ามีสัตว์ประหลาดกำลังกรีดร้องนี่คือถ้ำ ดินที่มีนกปีศาจจำนวนมากอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นพวกเขาส่วนใหญ่ มีขนาดเท่าฝ่ามือเท่านั้นพวกมันทั้งหมดอาศัยอยู่ที่นี่โดยรับน้ำอมฤตจากใต้พิภพ ในขณะนี้เมื่อพวกมันเห็นสัตว์นะครับตูเนี่ยพุ่งเข้ามาพวกมันก็ตื่นเต้นตื่นตระหนกทันทีทุกตัวบินผ่านในเจตนาฆ่าฟันบินโจมตีไปในทิศทางนี้ รูม่านตาของนกยักษ์ในส่วนลึก หดตัวอย่างรวดเร็วแน่นอนว่าพลังของมันมีมากกว่านกตัวอื่นอย่างมหาศาลนี่คือนกปีศาจที่บังคับให้ซือหาวหนีเข้าไปในเทือกในที่อยู่ของวัวทองคำเสียน ปีกที่กำลังสะบัดอยู่ปล่อยเสียงคือขึงมีนกปีศาจอยู่ที่นี่มากเกินไป ในเวลาเดียวกันพวกมันก็รีบออกจากถ้ำใต้ดิน บินตามทิศทางซือหาวเสียงวัวร้องดังขึ้นทำให้โลกใต้พิภพถูกทำลายทันทีนี่คือพลังของวัวทองคำในขณะนี้นกหลายพันถึงหลายหมื่นตัวร่างกายถูกทำลายระเบิดเสียงดังสนั่นด้วยเสียงของวัวป่าเถื่อน วิญญาณของพวกมันถูกลบล้างออกไปโดยสมบูรณ์ดวงตาของนกปีศาจหางยาวนั้นเย็นชา มันมองไปที่ซือหาวอย่างลึกล้ำจากนั้นก็ส่งเสียงร้องโหยหวนสั่งให้ลูกหลานของมันรีบถอนตัวออกไปไม่แม้แต่จะกล้าเผชิญหน้ากับวัวทองคำ แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่นกปีศาจจำนวนมากก็ยังคงได้รับความทุกข์ทรมานอย่างหนักวัวทองคำคำรามอย่างต่อเนื่องแม้แต่จะมีความยาวหนึ่งจังแต่ก็น่าตกใจยิ่งกว่า สัตว์ประหลาดที่มีร่างกายใหญ่โตเท่าภูเขาในช่วงเวลานั้นมีนกปีศาจ นับหมื่นตัว ที่ถูกระเบิดภายใต้เสียงคำรามของมัน นกปีศาจหางยาวต้องการที่จะฆ่าซือหาว ทันทีโดยพุ่งตัว เองไปในทิศทางของเขา แต่ซือหาวไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อยเขาหลบเลี่ยงการโจมตีได้อย่างง่ายดายยิ่งไปกว่านั้น ยังวิ่งไปทิศทางของวัวทองคำ แน่นอนว่าใน ระหว่างขั้นตอนนี้ร่างกายซือหาวก็เปรียบเสมือนกับเครื่องรางเรื่องรายคามที่ถูกทุบจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อาการบาดเจ็บปกคลุมไปทั่วร่างเขาทุกอย่างเป็นเพราะวัวทองคำตัวนั้น คำรามอย่างบ้าคลั่งรีบอูอี้ของมันทำให้ร่างกายเขาไม่สามารถรับมือได้อีกต่อไป นกปีศาจตัวนั้นพ่นแสงจากสวรรค์ออกมาระเบิดร่างของวัวทองคำเสียนอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายแม้แต่น้อยใบหน้าของมันเปลี่ยนไปทันทีแล้วรีบบินออกจากสถานที่แห่งนี้ หลังจากเสียงวัวคำรามครั้งสุดท้ายถ้ำดินที่พังทลายลงนกปีศาจหลายแสนตัว ถูกระเบิดร่างกายอย่างสมบูรณ์ ราหลบหนีไปได้เพียงครึ่งเดียว ในเวลานี้ซือหาวก็ตกอยู่ในปัญ หาใหญ่เช่นกันวัวสีทองคำรามรั่นจนร่างกายเขาแทบจะแตกเป็นเสียงสุดท้ายเขาไม่สามารถ วิ่งได้ต่อไปแล้วล้มลงบนพื้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีพลังมากพอแต่วัวทองคำตัวนี้แข็งแกร่งเกินไปลำตัวของมัน มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้พลังศักดิ์สิทธิ์ไร้ขอบเขตมีมากมายมหาศาลเหมือนน้ำทะเลที่ไม่มีวันแห้งเหือด หากไม่ใช่เพราะสติปัญญาของมันยังต่ำต้อยมันคงปกครองที่นี่อย่างสมบูรณ์ไปนานแล้วซื้อหาถอนหายใจเป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังจะตายที่นี่ในเวลานี้มีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากมาจากนอกเทือกเขาพวกเขาทั้งหมดมาจากอีกด้านหนึ่งพวกเขา นะครับมาจาก ทุกทิศทางโดยต้องการที่จะดักจับซือหาวไว้ภายใน ดูสิเทือกเขายาศักดิ์สิทธิ์มีชีวิตชีวาจริง เกิดอะไรขึ้นฮวงยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ข้าคิดว่าเขาคงไปยั่วยุเทพารักษ์ของ หุบเขาตอนนี้เขาคงกำลังหลบหนีจากความตายอยู่ ฮวงเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่รีบคลานออกมาหาพวกเราใครบางคนตะโกนซือหารู้สึกหวั่นไหวเขาคิดถึงหลายๆอย่างทันทีทำไมคนจากอีกฝั่งถึงมาที่นี่เป็นไปได้ไหมที่มีผู้มีพลังแห่งอาณาจักรปลดปล่อยตนเองที่ไล่ล่าเขาปล่อยข่าวรั่วไหลออกไปเขาจับ ข้าไม่ได้จึงเป็นจึงเปิดเผยที่อยู่ของข้าให้ศัตรูในทันใดนั้นมีหลายสิ่งปรากฏขึ้นในใจซือหาวเขาปะทุด้วยความโกรธสิ่งมีชีวิตจากเมืองจ่าพัดไปไกลถึงขนาดนี้แล้วเพื่อต้องการจะฆ่าเขาถึงกับติดต่อกับศัตรู ร่างกายเขามีเหงื่ออะไรเหงื่อเย็นไหลออกมาทันที มีคนขายเขาออกไปพวกเขากำลังขายเมืองจักรพรรดิด้วยหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่การจัดการกับเขาแต่อาจก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่สิ่งนี้ทำให้หนังศีรษะของเขาชาด้านสิ่งมีชีวิตน่ากลัวอาจกำลังจะเกิดขึ้นห่วงเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่เรามาเพื่อเก็บศพเจ้าผู้บ่มเพาะจากอีกด้านหนึ่งตะโกนออกมาอีกครั้ง สหายเต่าข้าคิดว่าต้องมีใครบางคนเข้าไปดูสถานการณ์ของเขาบางทีเขาอาจจะแย่งชิงยาศักดิ์สิทธิ์มาได้กว่าสิบต้นถึงทำให้เทพารักษ์คุ้มข้างขนาดนี้ ในเวลานี้เสียงคำรามดังออกมาจากภายในเทือกเขาอย่างต่อเนื่องจะให้ คนของเราเข้าไปข้างในหรือใครทำเรื่องนี้โดยประมาท สิ่งมีชีวิตของอีกฝ่ายตกใจ ยาศักดิ์สิทธิ์กว่าสิบต้นนั้นน่าตกใจเกินไปโชคธรรมชาติของห่วงนั้นได้ยินมาว่ายอดเยี่ยมไม่น้อยเขาทำได้อย่างไรทำไมเทพารักษ์ที่ปกป้องยาพวกนั้นถึงไม่สังหารเขาไปซะผู้ฝึกต่อรุ่นเยาว์หลายคนจากอีกด้านหนึ่งรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่นึกไม่ถึงจริงๆ พวกตระกูลกู่กับราชสีห์ผู้กล้าไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นไปได้ไหมที่พวกเขาเข้าไปแล้วใครบางคนกล่าวเบาๆสิ่งมีชีวิตอื่นอ้าปากค้างเผ่าพันธุ์พิเศษเหล่านี้ที่ถูกกล่าวถึงตัวอย่างเช่นราชสีห์ผู้กล้าซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นสายเลือดเซียนของก้าวสวรรค์ในขณะเดียวกันตระกูลกูนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยในอดีตพวกเขาได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในสิบอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของก้าวสวรรค์ บางทีอาจเป็นพี่จือหมิงที่เข้าไปข้างในมีคนเอ่ย กล่าวเสริม หากเขาสามารถครอบครองยาศักดิ์สิทธิ์สิบต้นจะเป็นหายนะของพวกเรา เราควรส่งคนเข้าไปดูว่าอาจบางทีได้ดื่มน้ำแกงสักชาม ยาขั้นเทพนั้นหายาก อย่างหาที่เปรียบไม่ได้แม้ในด้านหนึ่ง โดยปกติแล้วพวกมันจะถูกปลูกในสวนสมุนไพรของผู้ไม่ดับสูญสำหรับผู้บ่มเพาะอย่างพวกเขาแม้แต่จินตนาการ ก็ไม่มีทางจะพบเห็น อย่าเสียเวลาเราก็ต้องการ ส่วนนี้เช่นกันใครบางคนพูดอย่างกังวล ในความเป็นจริงในเวลานี้ยังไม่มีใคร เข้ามาข้างในซือหาวนอนจม กองเลือดยากที่เขาจะขยับตัวได้ เป็นเขาที่พูดโดยใช้เสียงที่แตกต่างกัน ใน การเรียกชื่อตัวเองให้ศัตรูไขว่คว้น ไม่ไกลนัก วัวสีทองตัวนั้น เดินเข้ามาทีละก้าว ดวงตาของมันกระพริบ ด้วยแสงเจิดจ้าซือหาวดึงกระบี่เซียนออกมาในขณะเดียวกันเขาก็รออย่างเงียบๆ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตอีกด้านหนึ่งเข้ามารับความตาย เถาวัลย์สีเลือดพุ่งออกมา พันรอบร่างสิ่งมีชีวิตตามมิติที่เข้ามาในเทือกเขาคนแรก จากนั้นมันก็ดูดร่างของเขาจนแห้งเหี่ยว ทันทีเลือดแก่นแท้ของเขาไหลออกมาจนหมด รีบหนีใครบางคนกรีดร้องออกมา เมื่อเขาเข้าไปในภูเขา พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงต้นไม้โลหิตเหล็กเหล่านั้น แต่ในท้ายสุดพวกเขาก็ไม่คาดคิดว่าจะกระตุ้นเถาวัลย์โลหิต ที่ลึกลับกว่าสิ่งมีชีวิตประเภทนี้กระหายเลือดอย่างถึงที่สุด หากมันจับเหยื่อได้คนผู้นั้นจะไม่มีสิทธิ์รอดทันที สิ่งมีชีวิตในเทือกเขานี้ค่อนข้างแปลกประหลาด ความรู้สึกทางจิตวิญญาณพวกมันพร่ามัวไม่ชัดเจน เพียงตามล่าผู้บุกรุกด้วยสัญชาตญาณอันดิบเถื่อนเท่านั้น เผ่าพันธุ์นี้แม้ว่าจะเป็นเพียงพืชไม่ใช่สัตว์ อสูรแต่ว่าความแข็งแกร่งของพวกมัน มีมากมายมหาศาลหากพวกเขาคิดต่อสู้จะมีเพียงไม่กี่คน เท่านั้นที่สามารถรอดชีวิตออกไป กลุ่มนี้ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์จากเผ่าพันธุ์ต่างๆ หลายเผ่าพันธุ์อย่างไรก็ตามในพริบตา พวกเขาสี่คนก็ถูกฆ่าตายไปแล้ว คนที่โชคร้ายสุด หลังศีรษะเขาถูกแทงด้วยเถาวัลย์เลือด เมื่อเขาพยายามหลบหนีให้เร็วสุด แต่ถึงอย่างนั้นแม้วิญญาณดั้งเดิมเขาจะยังถูกทำลายมันน่ากลัวและน่าสังเวชอย่างยิ่ง โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ